ครับผม
สวัสดีครับผม
เจอใครวันนี้
เดชเพชรครับ
มีเข็มขัดในวันนี้ มีไหม ชิงแชมป์ไหม
มี ชิงแชมป์ครับผม
ร้อยเท่าไหร่วันนี้
122ครับ
เป็นไงมาเมื่อเช้า
ก็ลด.2ครับ
หาเรียบร้อยไปซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่ม.ราชภัฏสุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะกี่วันนะเรามา
ก็เรียมเดือนครับผม
เราชกมวยถึง300ไหมเนี่ย
ก็ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นนะหลังๆมาเป็นไงสามไฟหลังเป็นไงผลงาน
ก็ชนะหมดครับ
ชนะหมดนะช่วงหลังนี่แม่ฟอร์มดีเหลือเกินนะล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ครับผม 123น่าจะ 122ครับ
วันนี้ร้อย มีต่อไหมเรื่องน้ำหนักเท่ากัน
ไม่เท่ากับน้ำหนักครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณ169
ประเภทเข่าด้วยไง
ก็เดินได้ถอยเป็นครับ
ครบเครื่อง
ครับ
อ่ะเด็กจากจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
บอกทางบ้านเชียร์นะวันนี้
ก็ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์และ FC ทุกคนนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคขอจุดีครับ
ครับ
เดชเพชรนะ
สวัสดีครับ ครับ
วันนี้เจอเพชรไทยแลนด์วันนี้ มีเข็มขัดด้วยไหมเหรอ เคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
วันนี้122เป็นไงมาน้ำหนัก
มาพอดีครับ
พอดีนะเราแฝดพี่หรือแฝดน้องนี่
8 ปีครับ
แฝดพี่นะชกมวยมาตอนนี้รวมๆเท่าไหร่ได้
น่าจะประมาณเกือบร้อยครับ
ร้อยกว่านะ
ครับ
สามไฟหลังนี่เป็นไงผลงานชนะหมดไหม
ไอ้เกาะต่อไฟหนึ่งครับล่าสุด
อ๋อล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
123
น้ำหนักเราปล่อยๆ
ประมาณ61ครึ่งครับ
เราประเภทยังไง
มวยเปิดเกมครับ
เพชรไทยแลนด์น่าจะเข่านะ
ครับ
เราเขาจะสูงกว่าหน่อยมั้งเราเสียเปรียบรูปร่างเขาหน่อยนะมั้ง
ครับ
เอาเด็กจากจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
บอกทางบ้านเชียร์เลยเอา
ครับก็ติดตามเดชเพชรด้วยครับวันนี้จะพาแชมป์กลับขายกับสุราษฎร์ได้ครับ
โอเคก็จุดีครับ